เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกในช่วงนี้ค่ะเรามาติดตามอีกหนึ่งประเด็นนะคะหลังจากที่มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลที่สวนกระแสการทำหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะและกองบัญชาการตำรวจนครบาลเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับถ้อยแถลงของนายถวิลเปลี่ยนสีที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในฐานะอดีตเลขาธิการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.ค่ะด้วยการออกมายืนยันนะคะว่าการปฏิบัติหน้าที่ของทหารในช่วงการชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 นั้นได้ดำเนินการตามหลักสากลพร้อมกับเรียกร้องให้ทุกฝ่ายว่าควรที่จะให้ความเป็นธรรมกับทางเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะนายถวิลก็ออกมาชี้แจงว่าการปฏิบัติงานของสอช.นั้นเป็นไปตามหลักสากลเพื่อระงับความรุนแรงและควรได้รับการยกย่องมากกว่าถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายฆ่าประชาชน
ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยออกไปเพื่อปฏิบัติงานในการที่จะระงับ ความรุนแรงระงับการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่ออกไปเลยฮะถึงจะเป็นเรื่องที่แปลกนะครับเจ้าหน้าที่ไม่ออกไปเรื่องที่แปลก แล้วผมเรียนยืนยันว่าการออกไปของเจ้าหน้าที่นั้นเนี่ยทำไปโดยความรู้สำนึกรู้ผิดชอบชั่วดีนะครับและไม่ได้เป็นความดีใจที่เจ้าหน้าที่ออกไปทำงานผมคิดว่าเจ้าหน้าที่หลายคนด้วยซ้ำไปที่ ไม่ได้สบายใจเลยในการออกไปทำงานแต่ว่าด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบ ของเขาที่จะต้อง รักษาสิทธิ ของคนส่วนใหญ่ของประเทศรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับเขาถึงต้องออกไปทำงานโดยที่ ไม่ได้ออกไปทำงานที่สบายนะครับแต่เสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินเพราะว่ามีการใช้อาวุธอย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับแล้วก็เสี่ยงต่อการที่ถูกกล่าวหาว่า กระทำเกินกว่าเหตุบ้างอะไรบ้างต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเจ้าหน้าที่เหล่านั้นเนี่ยควรจะรับการยกย่องควรจะรับการสรรเสริญมากกว่าที่จะก่นด่ามากกว่าที่จะกล่าวหาว่าเขาฆ่าประชาชนนะครับผมเรียนอย่างนี้เพื่อเห็นว่าแกนของเรื่องนั้นมันมีความจริงอยู่อย่างเดียวอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าเป็นการออกไปทำหน้าที่เป็นการออกไปรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเมื่อมี ใครทำอะไรครับ แต่ว่าเมื่อมีเหตุนะครับว่ามันมีพยานหลักฐานบางส่วนที่เข้ามาแล้วเนี่ยว่าอาจจะมีเหตุที่ประชาชนผู้บริสุทธิ์บางคนเนี่ยอาจจะเสียชีวิต เนื่องมาจากการกระทำของเจ้าหน้าที่นะครับจากสำนวนการสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เป็นเรื่อง ที่จะค้นหาความจริงเป็นเรื่องที่จะไปดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมนะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาเรื่องทั้งหมดมากล่าวหาว่า เจ้าหน้าที่เอา สั่งการให้มีเจ้าหน้าที่ติดอาวุธ ออกไปนะครับเป็น sniper ไปไล่ฆ่าประชาชนผมคิดว่า มันเป็นการทำภาพเล็กให้เป็นภาพใหญ่ ภาพรองให้เป็นภาพหลักนะครับแล้วก็กล่าวหาเจ้าหน้าที่ โดยที่ไม่เป็นธรรมต่อเจ้าหน้าที่เหล่านั้นนะครับคำสั่งที่รั่วไหลออกมาทางสื่อนั้นเนี่ยผมเห็นว่า ผมยังมองไม่เห็นตรงไหนว่าได้มีคำสั่งที่ไม่ชอบ หรือคำสั่งที่รู้แก่อำนาจ นะครับหรือว่าให้ไปเข่นฆ่าประชาชนผมเห็นว่าลำดับขั้นตอนต่างๆ ก็ถูกต้องแต่แน่นอนแล้วครับว่ามันไม่ควรจะออกมานะครับมันเป็นคำสั่งปฏิบัติของหน่วยนะครับ ต่างๆพวกนี้นะมันไม่ควรจะหลุดออกมาแต่ผมก็มองไม่เห็นความผิดพลาดหรือความผิดปกติในคำสั่งเหล่านั้นนะครับและผมเห็นว่าคำสั่งพวกนั้นเนี่ยถ้าไม่ออกมาใช่ครับจะเป็นเรื่องที่ผิดแปลก การที่มีคำสั่งออกมาเพื่อไปให้เจ้าที่ไประงับเหตุความรุนแรงนะครับไปรักษาความสงบเรียบร้อยนั้นเป็นเรื่องที่ควรทำนะครับ
ส่วนกรณีของกองกำลังชุดดำนั้นนะคะก็มีความพยายามเบี่ยงเบนประเด็นเพื่อหันเหความสนใจไปยังเรื่องอื่นโดยที่ผ่านมานายถวิลกล่าวว่ามีการจับกุมผู้กระทำความผิดแต่กลับได้รับการประกันตัวเป็นจำนวนมาก
มันไม่มีอะไรเป็นเรื่องของความลับ นะครับมันมีทั้งแตงโมมีทั้งมะเขือเทศอะไรต่างๆพวกนี้เพราะงั้นการสั่งการต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีการสั่งการ ที่ชัดเจนนะครับแต่ผมเรียนว่า มีการตกลงใจในเชิงนโยบายนั้นเนี่ยกรรมการสช.ทุกท่านรับทราบ ถ้ากรรมการท่านใดไม่เห็นด้วย หรือว่าจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงไงเนี่ยการประชุมในครั้งต่อไปการประชุมในวันต่อไปก็สามารถที่จะโต้แย้งอะไรต่างๆนี้ได้เป็นความรับผิดชอบ ร่วมกันครับผมคิดว่าสช.ต้องรับผิดชอบร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัตินะ ครับ
จบไหมคะ
ครับ
ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นการแก้ต่างของฝ่ายสอช.จะเป็นหลัก เพราะว่าทางสอช.เองยังไม่เคยพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าไอ้ชายชุดดำที่ออกมายิงเนี่ย
ผม
มันเป็นใครกันบ้าง และเหตุการณ์เผาเผลออะไรเนี่ย ตามที่เป็นข่าวออกมาเนี่ยก็ยังไม่เห็นตัวไอ้ชุดดำสักคน
ผมว่า เรื่องเหล่านี้มันถูกกระแส ทำให้ไม่ปรากฏขึ้นมาความจริงแล้ว การดำเนินคดีต่างๆกับกลุ่มที่ใช้อาวุธนะครับกลุ่มที่เป็นเราเรียกว่าคนชุดดำมีการจับกุมมีการดำเนินคดีนะครับแต่ว่าขณะนี้ก็มีการประกันตัว ไปเสียส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าขณะนี้มันมีกระแสอย่างอื่นเข้ามากลบ อย่างที่ท่านถามผมเนี่ยนะเพราะงั้นเนี่ยไอ้เรื่องที่เพ่งเล็งไอ้ตรงจุดที่ว่า ใครเผาที่ราชประสงค์นะครับ ชายชุดดำ เราถูกดำเนินคดีหรือไม่เรื่องต่างๆนี้มันมีการจับกุมนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษร่วมกับทางตำรวจนะครับในระหว่างที่เราทำงานกันอยู่นี้ก็มีรายงานเข้ามาทุกครั้งแล้วขณะนี้ได้จับกุมแล้วขณะนี้ได้ ควบคุมตัวไว้แล้วนะครับมีการไปฝึกอาวุธที่เชียงใหม่ที่อะไรต่างๆวันนี้จนกระทั่งผมถูกต่อว่าไป ไป ยืนยัน คุณธาริศว่า จากการสอบสวนได้ทราบข่าวว่ามีการฝึกอาวุธจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งผมก็แถลงว่าผม ได้รับทราบจริงคุณธาริศได้มีการ รายงานผลการสอบสวนนะครับอย่างนั้นจริงๆอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบนี้มันถูกกลบ มันถูกทำถูกพูดอย่างอื่นซึ่งผมคิดว่า ถ้าบ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็ ความจริงมันก็ไม่เป็นความจริงนะครับความจริงเวลาหนึ่งกลายเป็นความเท็จอีกเวลาหนึ่ง
ค่ะท่านผู้ชมคะกับการออกมาแถลงข้อมูลในครั้งนี้นะคะของนายถวิลเปลี่ยนสีค่ะได้ถูกนำไปเปรียบเทียบนะคะกับการทำหน้าที่ของนายธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งนายถวิลเองนะคะก็ได้ย้ำถึงการทำหน้าที่ของข้าราชการค่ะว่าต้องยึดหลักจริยธรรมซื่อสัตย์และไม่ทำเรื่องผิดให้กลายเป็นเรื่องถูก
ครับว่า ความจริงผมรู้จักกับท่านดีนะครับแล้วก็ประชุมอย่างที่ผมเรียนแล้วท่านก็นั่งข้างๆผมนะฮะ ท่านก็ เป็นมืออาชีพในการทำงาน ผมก็คิดว่ามาณวันนี้เมื่อท่านมาทำงานท่านก็ยังเป็นอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษเป็นหัวหน้าหน่วยที่จะต้องรักษาความยุติธรรม รักษาการดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดอยู่ ผมคิดว่าท่านไม่ละทิ้งตรงนั้นนะครับคนอื่นอาจจะสงสัยท่านอะไรต่างๆผมไม่เคยมีข้อสงสัยอะไรในตัวท่าน ผมรู้สึกอย่างนั้นไม่ใช่เพราะเรื่องนี้เรื่องเดียวแต่ว่าเรื่องอื่นมันเกินหน้าที่ของผมแค่นี้ผมก็กุ้มใจพออยู่แล้วนะฮะว่า มัน สักวันหนึ่งถ้าผมเดินมาแล้วสองเท้าเดินเนี่ยคนก็จะบอกไอ้นี่เพี้ยน จะต้องใช้หัวเดินแทนถึงจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องอย่างเงี้ยผมก็ว่าถ้าบ้านเมืองไปถึงขนาดนั้นก็เลิกกันนะแล้วเจ้าที่รัฐเราถ้า ยอมทุกอย่างเพื่อที่จะรักษาตำแหน่งหน้าที่เอาไว้แล้วก็ทำทุกอย่างที่มันฝืนมโนธรรมฝืนความจริงฝืนข้อกฎหมายผมก็ว่า เราก็เป็นความโชคร้ายของเรานะแต่ว่าผมไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนนะครับ ผมจะไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นนะ
อันนี้หมายถึงท่านธาริศหรือเปล่าคะ
ผมหมายถึงทุกท่านแหละครับถ้าท่านเป็นอย่างนั้นใครเป็นอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นรวมทั้งผมก็จะด่าตัวผมเองด้วยถ้าผมเป็นอย่างนั้น
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก